ต่อไปจะสาธิตการแสดงกระบี่กระบองเก้าขั้นตอน พรหมยืน จะหันหน้าหาคู่ต่อสู้ พรหมนั่งจะหันขวาให้คู่ต่อสู้ พรหมยืนวางกระบี่ไว้ข้างหน้าห่างจากหัวเข่าประมาณหกนิ้วหรือหนึ่งคืบ พรหมนั่ง วางกระบี่ไว้ทางด้านซ้าย ส้นกระบี่ เสมอหัวเข่าห่างจากหัวเข่าประมาณหนึ่งคืบหรือหกนิ้ว ใช้เพลง ประกอบชื่อเพลงกระบี่ลีลา ขั้นตอนที่หนึ่งการถวายบังคมช้า ทั้งคู่จะถวายบังคม สามครั้ง ขั้นตอนที่สอง คือการขึ้นพรหม ซึ่งมีพรหมนั่งและพรหมยืน นักกระบี่จะขึ้นให้ครบทั้งสี่ทิศมีทิศเบื้องหน้าทิศเบื้องหลัง ทิศเบื้องซ้ายและทิศเบื้องขวา โดยอาศัยหลักธรรมะคือพรหมวิหารสี่ มีเมตตา กรุณา มุทิตาและอุเบกขา ขั้นตอนที่สาม การรำไม้รำและการกลับหัวสนามไม้รำ ทั้งคู่จะรำสวนทางกัน เมื่อจะสวนทางกันให้ หลีกทางกันโดยให้ซ้ายใครและซ้ายมัน การรำนั้น จะรำประมาณหกไม้ รำไปสามไม้และรำกลับสามไม้ หลังจากรำไปสามไม้แล้วก็จะกลับหัวสนามไม้รำ และรำมาอีกหนึ่งเที่ยว ขั้นตอนที่สี่ การจ้วงลงพรมหรือการจ้วงลงนั่ง พรมยืน จ้วงแล้วกระบี่จะวางข้างหน้าส่วนพรมนั่งนั้นเมื่อจ้วงเสร็จแล้วจะหันขวาให้คู่ต่อสู้วางกระบี่ทางด้านซ้ายเหมือนกับการขึ้นพรม ขั้นตอนที่ห้า การถวายบังคมเร็ว ขั้นตอนที่หก การเดินแปลงหรือการออกโยนแปลง จะเดินเข้าหากัน เมื่อพบคู่ต่อสู้ก็จะไขว้ และกลับหัวสนามเดินแปลง แล้วก็เดินแปลงอีกเที่ยวหนึ่งเหมือนกับการรำ ตอนนี้เพลงก็จะเป็นปี่เชิดหรือปี่ชก ต่อไปขั้นตอนที่ เจ็ด การย่างสามขุม ขั้นตอนที่แปดจะเป็นการต่อสู้ การต่อสู้จะมีการแพ้โดยการยอมแพ้หรือการตาย การตายนั้นจะมีตายสองคนหรือตายคนเดียวก็ได้ ขั้นตอนที่เก้าขั้นตอนสุดท้าย คือการขอขมา จากนั้นทั้งคู่ก็เคารพประธานเป็นการเสร็จสิ้น การแสดงเก้าขั้น ให้นักศึกษาไปดูนะครับ